สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของรถไฟนะคะ วันนี้เราก็จะมา react เพลงใหม่ล่าสุดของ พี่ Youshi Rinrada นะคะ ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกของพี่โยนะคะ แล้วก็เป็น วลีเด็ดจากทุกๆโซเชียล โยชิมาทำไม มากับเพลงมาทำไมคือได้เห็น spoil แล้วก็คือ น่าฟังมากพระเอก MV น่าคุ้นๆ คือ จะบอกว่าเป็นวลีที่ เราก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า เราก็ยังไม่สวยเหมือนพี่โย พี่โยใช้ได้คนเดียวนะคะ มาทำไม แล้วก็เป็นพี่มิกแต่งด้วยอีก เราไปฟังกันดีกว่าว่าจะจึ้ง MV จะจึ้งเพลงจะจึ้งแค่ไหนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งคนมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอช่างน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม
น่ารักมากอ่ะ
อย่ามาไล่ไปไหนเลย โกรธกันนานแล้วนะ ไม่คิดถึงกันเลย
สวยมากอยู่นะสวยเกินพี่โย
มันแปล กๆดีกันนะเธอนะ
พี่ดาหล่อเกินปะ
กินนอนไม่ได้เลย คิดถึงเธอ ถ้าไม่เลิกงอนจะงอต่อไปนะทนไม่ไหวต้องการจะเจอ แต่คืนนี้ไปหาได้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บมันโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย ถ้าไม่เจอตอนนี้ให้รอตอนไหนถ้าไม่ไปหาตอนนี้คงทนไม่ไหว
สวยอ่ะ พี่โย สวยมาก
ใจคิดถึงตลอด ไม่ไปไม่ได้หรอกถ้าไม่เลิกงอนจะงอต่อไปนะทนไม่ไหวต้องการจะเจอ แต่คืนนี้ไปหาได้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บมันโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยั น่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย ถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอช่างน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอช่างน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อยากอยู่ใกล้ทุกวันเลย ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอช่างน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย
คือดูจบแล้วอยากมีแฟนอยากง้อแฟนบ้างหมอ พี่โยคือง้อเก่งปะ <laughs> อยากมีแฟนอยากง้อแฟนอ่ะ น้อยอะคุณนะ คือเพลงน่ารักมาก MV คือ ชวนให้อยากมีแฟนมากๆค่ะอยากง้อแฟนมาก MV ดีมากเพลงน่ารักมากแล้วก็พี่นากับพี่โยคือเหมาะสมเฮ้ย เหมาะสมจริงทุกคนคือเหมาะสมเลย คือจิ้นนะคะเฮ้ยเขินอะ คือดี คือจะบอกว่าดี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  เต็ม10ให้100แค่นี้จบ ฝากทุกคนติดตามเพลงวิโยเนี่ยนะคะมาทำไมเพิ่งปล่อยวันนี้นะคะวันที่9ฝากทุกคน ไปชมกันเยอะๆนะคะทุกคนกูกูกูปะ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตาม ชวนมาดู React นะคะของช่องรถไฟด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย